ร้านใหญ่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดลาตีมุกดาหารนะคะ
สวัสดีครับเป็นวันระเบิด Official นะครับผม แวะตลาดลาตีก่อนเดินทางครับผมหาอย่างกินก่อนนะครับเพราะว่า มันค่ำแล้ว ตลาดหลักเมือง
อันนี้คือศาลหลักเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ มะพร้าว อะโวคาโด <laughs> เฮาก็สิย่างมานำหา
นี่ไงปากหม้อเออ
อุ้ยปากหม้อ ปากหม้อเวียดนามด้วยค่ะ
ตอนนี้ผมกำลังจะรีบไปร้านข้าวต้มที่ผมชอบกินประจำนะ เป็นร้านข้าวต้มที่ผมกับแม่ชอบกินประจำ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะนั่งกินได้ไหมนะ
ปัดซึ่ง
เจอเลย เห็นอยู่ว่าเลขพุ่ง
<laughs> ค่าสัน50บะ มีอยู่ ทีนี้เขาเจ้านั่งกินอยู่
เออก็นี่ไง
แต่ว่าบ่มีโต๊ะว่างมั้ง
เออบอแลนแม่ นี่ อันนี้
เหรอ อ๋อเออ
นี่มีที่นั่ง
มีโต๊ะนั่งนะคะ
ครับ เลือกเป็น
เออน่ารักของแซ่บ
อันนี้เป็นร้านที่ผมกับแม่ชอบมากินมากๆเลยนะครับผมตอนที่ผมอยู่บ้าน
<laughs>
ก่อนได้นะคะ
ครับ เอาเป็น ข้าวต้มครับข้าวต้มเครื่องในรวม แล้วก็เอาพิเศษนะ
ได้
แล้วก็เอาอันนี้ที่เป็น
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า
เอาแต่อันนี้เหรอคะหรือรวม รวมแต่พิเศษอันนี้
หนูเอา
แล้วก็เป็นจานลวกจิ้มต่างหาก
ได้ค่ะ นั่งเลยค่ะ
หนูเอาข้าวต้มเครื่องในหมู
ธรรมดา นี่เอาแต่ข้าวค่ะ นั่งรอเลยค่ะ
อันนี้ก็ของที่ร้าน
เอาพิเศษก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
คนกับข้าวเพิ่นนะคะเลือดแปลงก็มี แซ่บเพราะว่า แซ่บเพราะว่ากินมาตั้งแต่น้อยน้อยแล้ว
รีบแฟตแล้วครับผมนี่ เป็นข้าวต้มนะครับ แล้วก็มี มะนาวสดมาด้วยนะครับผม อันนี้เป็น
ผักแก้ม
นี่ ผักแพรวนะครับผม signature ที่เราต้องใส่
ขอบคุณค่ะ
อร่อย บางคนก็บ่กินนะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเข้ากันนะ ไม่รู้นะ หมายถึงว่ามันเข้ากันกับเมนูนี้นะ อันนี้เป็นลวกจิ้มนะครับผมเป็นไส้เลือด ไม่ทิชชู่เลยเหรอ
มีอยู่ในเป๋า อือ
ปรุงก่อนนะครับผม ถ้าช่วงเช้าจะไม่ปรุงนะครับแต่ช่วงเย็นแบบนี้จะปรุงนะครับ เพราะว่า ต้องการให้ดิบๆ แซ่บครับเชื่อผม มาแล้วนี่ จานใหญ่มาก
พิกัดร้านจะอยู่ตรง
ตลาดราตรีนะครับผมทั้ง
ทางท้าย
บ่ฮู้ว่าทางไหนทางหัวทางท้าย
เอารวมนะคะ
อยู่ทางห้างยงกิจอดีตห้างยงกิจนะครับผม เยื้องๆเป็นทางเข้าฝั่งนี้นะครับผม นี่ผมจะบอกว่า signature ของร้านคือ ไส้เลือดนะครับผม ไส้เลือดจะเหมือนไส้อั่ว นี่ อร่อยมาก เป็นไส้เลือดนะครับ คือไส้กรอกนะครับผมแต่ว่าเป็นเลือด
คล้ายๆไส้อั่ว
เลือดหมูเลือดไก่แม่น
เป็นอาหารยวนไหม
มันใช่มันเข้ากันมากเลยนะกับ ผักแพ้วนะ มันเข้ากันมากอ่ะ อีกคำหนึ่ง ให้ดูอีกคำหนึ่งครับ เขาจะมีน้ำจิ้มแบบนี้มาให้นะครับ อร่อยนะครับ ลิต เสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ซื้อไปฝาก หมู่แล้วก็ฝากไอ้ไทยอยู่บันแพงนำนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูหมูยอนะครับ หมูยอกับอะไรนะ
ปากหม้อ
ปากหม้อ
อะไร <coughs> หืม อืมอยากเบิ่งอยู่เด้
อะไร
เอา สี่แล้วก็ย่าง ฮะ หุ้ยแรง แรง
เอออันนี้ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดยวน
เขาเหลือแต่อันใหญ่
อืม
จะไปแบ่งกันยังไงว่าใหญ่ขนาดนี้
ว้าว
พี่ครับปากหม้อ อันนี้ถ้าผมเดินทางมันจะอยู่ได้นานไหม
พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้เช้าถึงก็กินเลย
อ๋อ
แค่นั้นแหละถ้าเกินนั้นมันก็บูด
3 ชั่วโมงก็อยู่อยู่เนาะ
ได้3 ชั่วโมง
ผมเอา ปากหม้อ6 ชุดครับ
3 ชั่วโมงได้พรุ่งนี้เช้าไป
ผมจะไปขอนแก่น 6 กล่องนะครับเดี๋ยวผมเดิน อันนี้มีแค่มัดใหญ่เหรอครับ
ใช่มีไซส์ใหญ่อย่างเดียวเล็กไม่มี
โอ้เล็กไม่มี
ของไปฝากเขาอ่ะ กินได้หลายวัน
มันหลายคน อันนี้ไม่มีหรอ
ฮะ
อ๋อนี่ไงหมูยอแต่ว่าหมูยอเราซื้อไปแล้วเมื่อตอนกลางวัน หรือว่าเราไปดูอะไร แต่อยากได้อันนั้นอยู่นะที่เมืองชีอ่ะ
เดินดูก่อนเผื่อร้านอื่นมี เฮ้เฮ้
นี่น้ำมันเรื่องแบง แล้วนะครับผมเราอยู่ที่ร้านปากหม้อเวียดนามนะครับผมร้านชายเดี่ยวนะครับอันนี้ซื้อไปฝากนะครับผม ทีมงานบ้านแพงนะครับผมทีมงานของพวกเรานะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่มานะครับตลาดราตรีนะครับผมก็จะมีร้านนี้นะครับผม ที่กินประจำหน่อยนะครับผมแล้วก็ร้านข้าวต้มที่เราพาไปกินตอนแรกนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมแบงค์ร้อยละคุณเอาไปเที่ยวนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับสวัสดีครับ